พร้อมหรือยัง
สวัสดีครับครูครับ
พร้อมหรือยัง
ตื่นเต้นมากบอส
ตื่นเต้นมาก
แมนครับ เขา
ศิลปินที่เขาของอัด
กินบ่ได้
เป็นยัง
นอนกับนอนบ่หลับมันเป็นแบบ มันเป็นยังไงล่ะ
เป็นแบบใด
มันเป็นตื่นเต้นมันเป็นอธิบายบ่ถูกนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอธิบายไม่ถูกเลย
เมื่อนี้สิเขาของอัดพี่น้อง
แมนครับ
จะพาไปเข้าห้องอัดเมื่อกี้เราเขียนว่าตัดหรืออะไร
อ๋อ
อันสิพาไปห้องอัดแล้วก็ พี่น้องเลือกครับพี่น้องเป็นซิงเกิลใหม่ที่ ตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่เบาอยู่ซึ่งสากเวลาคลิปนั้นก็ไม่เห็นอะไรคลิปมันหายแล้ว
อืม
เขาเห็นมันหายคลิปอันตัวห้องมันเพื่อไปกัน นะครับพี่น้อง ลองไปเพลงใหม่นะ
มองได้แล้วครับ
เพื่อนเป็นเพลงเอ็มบีเด้ เล่นกับกบศิลปินดังเด้
เลยนะ
มวนนี่บอก
อันนี้ครับเพลงอัน
เอ็มบีไหมเอ็มบีอันที่ว่าไหม
มวนมวนครับมวน แต่ว่าเพลงผมนี่รุ่นก็เพลงก็คือรุ่นนางเอก MV นะครับ
อุ้ย อุ้ยจะลืมยังลืมพูดเลยนางเอก MV ระดับประเทศ
เนาะ
สวยระดับประเทศตรงปกแน่นอน
ลุ้นกว่าเพลงก็คือลุ้นนางเอก
เสียงดี
MV
แต่ครูรู้แล้วเราไม่บอกว่าใครเราจะให้ลุ้น หน้า MV น่ะ จะรู้ว่าจะมีสองคนหรือเปล่าแต่ว่านางเอกคนเนี้ย สวยระดับประเทศ ขานี่เรียวหน้านี่เล็ก
confirm มาแล้วนะครับ
confirm แล้ว
โอ้ยนะครับดีใจนะครับที่ว่า
คนนั้นล่ะที่เขาต้องมากันล่ะ
ดีใจนะครับที่แบบได้ร่วมงานกับ
ก็คือวัดหก
นางเอก MV คนนี้
ระดับประเทศเลย
นะ
ก็คือ
อัน
นะ
สงสารหัววัน
จริง
จริงจริงอันนี้
งานคิวงานแสดงมีทุกวันเต็มทุกวันไม่มีใครไม่รู้จักเขาเพราะเขาขายสวยอย่างเดียว เนาะขาย
แบบพ่อบอสบอกแล้วแบบคนขิ้งลูกแบบสิได้แสดงสิได้เพิ่นมาแสดงนำไหมครับ
ใช่เพราะว่า
มันเป็นอะไรที่แบบน่าติดตามมากนะฮะ
เพลงไม่เท่าไหร่แต่ว่า
แมน
MV Story อะไรที่เราเตรียมไปก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก ปังมากเพลง MV ใหม่เพราะว่าไม่ได้แบบว่า
ปังมาก
มาเล็กๆมาใหญ่ๆ โอเคพี่น้องเราเขาจะเดินทางไปของอาร์ตมือนี้ สอบเพลงมาจากมือแล้ว
สองมากแต่ มือแรงครับบอสนะครับ
ซี่แกมบอกไปแล้วซิงเกิลของเราที่ไม่กองเหลือซิงเกิลของ ไปเลยไปเลย เหลือซิงเกิลของ ชินจังนะครับผม เมื่อนี้ก็ เคลียร์การเล่นการสอนได้
แมนแมนครับเพราะว่าสอนภาคสอบไปเมื่อแล้วนะครับสอนภาคสอบไปเมื่อแล้วภาคบ่ายก็คือฝากใบงานใหม่นะเพราะว่าภาคบ่ายมีแค่คาบเดียว
นั่นบอ ผมคำเดียวก็ถือโอกาส
แมนภาคบ่ายมีแค่คาบเดียว แมน
ฝาก โรงเรียน support นิดหน่อยแล้วก็ออกมานิดหน่อยเพราะว่าเราจะมา หัดเพลงใหม่แล้วก็เร็วๆนี้หา
ลำลำเอ้ยเจ้าผู้ไทยลำลำอยากเอามือน้ำเดที่ได้บอก อยากพาไปไหวไปอา
ศิลปินห้อง เป็นไงล่ะศิลปินห้อง เป็นไงศิลปิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างกับการอัดเพลงครั้งแรก
ตื่นเต้นมากเลยครับบอส
ตื่นเต้นมาก
แมนครับตื่นเต้นหลายครับ
เป็นไง เมื่อยบ่
มันแบบมันลองไปนั่ง
แล้วเลยเดี๋ยวสิ
อ่ะ
แล้วเลยนี่
นี่ล่ะ
เสร็จแล้ว
ปาด
แบบมันลองไปนั่งแล้วมันคิดเห็นหน้านางเอกมีไปนั่งมันก็เลยตื่นเต้น
เมื่อ
นางเอ็มวีสวยมากนางระดับประเทศ คอมเมนต์ก็มีแต่คนลุ้นมีแต่คนลุ้นนางเอกเต็มเลยในคอมเมนต์
แมนครับ ใช่ใช่ครับดูนางเอก
ใช่
MV เต็มมาก
เซต sample บอกกันนะเสียงของนะบอกกันนะ
เอาท่อนฮุกหรือท่อนไหนครับ
เอาท่อน
ท่อนฮุกเมื่อไหร่เขาต่ำจ้วงท่อนฮุกไปแต่
เกินไปเอาท่อนเกินขึ้น
แกมปลาลาโอ้ยเจ้าผู้แกมปลาลา หูบอว่าบักลามักเอื้อยสนิทว่าเราแหละพี่น้องมันจะมาเจอ
ตอนจบเดย์บ้างไหน
ลงมาผู้สาวรุ่นใหญ่
นี่ดิ
นี่ฮะ
ใหญ่พ่อมาจ้าเดี๋ยวนี้จ้า หลงมักผู้สาวรุ่นใหญ่หรือว่าหลงสาวรุ่นใหญ่พบพอกันแน่นอน
ครับ
เร็วๆนี้ฝากพี่น้องติดตามรับชมรับฟัง
ครับผม
ซิงเกิลแรก สิเป็นแบบใด ก็ต้องรอติดตามแต่ว่านางเอกสวยมาก
แมนครับ รุ่นนางเอกแห้ง
ตรง